สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจชาว Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ เรา TP กันไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง confirm สัญญาณเทรด Bravo Telegram นะคะ ฟิล์มส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ตอนนี้คือ TP กันไปแล้วนะคะ บวกกันไป 700 จุดนะคะ สวยๆเลยนะคะ หลายๆคนก็ TP ไปแล้วใช่ไหม มีใครที่ยังตกรถอยู่ไหมคะ มีใครไม่ได้ขึ้นรถไปกับเพื่อนไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ขึ้นรถนะคะ หรือใครเก็บกำไรไปแล้วก็ตามนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าแผนถัดไปเนี่ยคืออะไร ถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกราฟกันนะคะ คือวันนี้วันอังคารใช่ไหมคะ เมื่อวานเนี่ยพอดีว่าเรามีเรียนกันใช่ไหมคะ ใน 7 วันปั้นเทรดเดอร์นะคะ เป็น day 1 คือปฐมนิเทศนะคะ แล้วก็มีการทบทวนความรู้กันนะคะ ในเรื่องของ demand supply ท่าไม้ตายพันล้านนี่แหละ พอซาวเสียงดูแล้วอ่ะมีหลาย ๆ คนที่เฮ้ยไม่ได้เรียน demand supply มาก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทบทวนกันก่อนนะคะ ก็ฟาดไป 4 ชั่วโมงเบา ๆ นะคะ เมื่อคืนนะคะ กว่าจะเรียนจบกันก็5 ทุ่มนะคะ <laughs> เริ่มตั้งแต่6โมงยัน5ทุ่มเลยนะคะ ก็ทุกคนน่าจะได้รับความรู้กันไปเต็มๆ แน่น ๆ เลยนั่นเองนะคะ ก็เมื่อวานเนี่ยจริง ๆ มันมีนะ มันมีจังหวะให้เราได้เข้าเทรดนะคะ ตอนที่ราคาเนี่ยทุกคนลองดูเนี่ยตอนที่ราคามันขึ้นมาถึงที่ 1995 ถึง 2,000 เนี่ยเป็นจุดที่ฟิล์มอะวางแผนเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเข้ามาใน supply zone ใช่ไหมคะ แต่ตอนที่มันเข้ามาเนี่ยรู้สึกจะ ทุ่ม ในช่วงที่แบบเรากำลังเรียนเรากำลังโฟกัสเรียนเลยนะคะ ถามว่าเห็นไหมเห็นแต่ฟิล์มก็โฟกัสสอนเหมือนกัน ก็คือไม่ได้ไปส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนะคะ แล้วเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราส่งสัญญาณเทรดไปตอนนี้นะทุกคนที่กำลังเรียนอยู่แบบสติกระเจิงแน่นอนนะคะ ทุกคนจะแบบออกจากห้องเรียนไปกดเทรดกันแน่นอน ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ไม่ส่งสัญญาณแล้วกันนะคะ ยิ่งเมื่อวานเนี่ยนะคะมันเป็นวันหยุดอีสเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ กราฟเนี่ยอาจจะ volume ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แล้วก็ spread เนี่ยอาจจะถ่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยโอเค ไม่ส่งนะคะ ค่อยส่งวันพรุ่งนี้ก็ได้ เรามี mindset ว่าเฮ้ยยังไงอะความรู้ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งโอเคไหมคะ ทุกคนเอาความรู้ก่อนเก็บเกี่ยวความรู้ก่อนโฟกัสที่การเรียนก่อนนะคะ เงินมันตามมาเองจริง ๆนะคะ แล้วกราฟเนี่ยมันมีให้เราเทรดได้ทุกวัน บางวันเนี่ยเราเทรดได้จังหวะหลายรอบด้วยถูกต้องไหมคะ ก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ถ้าเกิดว่าจุดไหนที่เราไม่ได้เข้าเทรดโอเคไหมคะทุกคน อันนี้ก็เป็น mindset ที่อยากจะฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยโอ้โหราคามาตามแผนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูมุมมองทองคำของฟิล์มเมื่อวานใช่ไหมวาง demand วาง supply ไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยนะคะ แต่ไอจุดที่เรารอเนี่ย 1980 เนี่ยนะคะ ไอจุดที่เรารอเนี่ยราคาลงมาไม่ถึง แต่ราคาคือขึ้นไปก่อน ขึ้นไปถึง supply zone ก่อนนะคะ ย่อลงมาไม่ถึง อ่ะทุกคนลองดูจุดนี้เนี่ยเห็นไหมราคาพยายามย่อนะคะ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึง 1980 แล้วนะคะ แต่ย่อมาไม่ถึง ปรับตัวขึ้นซะก่อนนะคะ ไอจังหวะที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยแหละค่ะ มันไปเจอกับ supply zone นะคะ ซึ่งฟิล์มบอกทุกคนแล้วว่าต้องรอดูก่อนนะว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม ถ้าเกิดว่าเราจะ sell เนี่ยนะคะ แต่ถ้าใครมีความรู้ที่สามารถจะ sell ได้ ก็ sell ได้ โอเคนะคะ ก็สามารถที่จะ sell ได้เพราะราคาเนี่ยมันอยู่ใน supply นะคะ ซึ่ง เนี่ยราคาเนี่ยขึ้นมาใช้ที่ 1995 เลยนะคะ ซึ่งกรอบ ใน supply เนี่ยมันเป็นกรอบที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ กรอบแรกที่ฟิล์มให้ทุกคนก็คือ 1990 ถึง 1995 นี่แหละนะคะ ที่เราสามารถที่จะ sell กันได้นะคะ แล้วก็กรอบถัดไปก็คือ 2,000 นั่นเองนะคะ หลายๆคนก็ sell มา นักเรียนของเราก็ sell มานะคะ จาก 1995 ก็คือบวกกันกระจุยกระจายนะคะ ก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ เราจะเทรดยังไงกันต่อ จริงๆเราเทรดไปแล้วใช่ไหมทุกคน <laughs> เก็บกำไรตามเป้ากันไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ เรียบร้อยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะทุกคน มา เดี๋ยวฟิล์มจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงเข้าเทรดกันที่ตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ เมื่อวานเนี่ยฟิล์มวางโซนให้ทุกคนเนาะ มีอยู่ 3 โซนด้วยกัน โซนแรกที่ 1980 โซนที่ 2 แถวแถว 1970 เนี่ย กรอบสีเขียวที่ตีไว้ให้เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ลบเลยตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็กรอบล่างสุดที่ 1960 นั่นเอง แต่เมื่อคืนน่ะ ตอนที่ราคามันเท มันทิ้งตัวลงมา เห็นไหมว่ามันไปชน supply แล้วมันทิ้งตัวลงมา เพราะฉะนั้นพอมาถึงที่ 1980 น่ะ มันไม่มีสัญญาณการ confirm ว่ามันจะกลับตัว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เข้าเทรดที่ 1980 โอเคไหมคะ ราคาก็ลงมาต่อ มาถึงโซนที่ 2 โซนที่ 2 โซนนี้สวยมากทุกคน ถ้าเกิดว่าเราดูนะคะ ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นชัดเลยว่ามันมี demand อยู่ เห็นไหม เห็นชัดเลยว่ามี demand อยู่นะคะ นอกจาก demand แล้วทุกคนเห็นแท่ง imbalance แท่งนี้ไหมคะ โอ้โห แข็งแรงนะคะ แท่ง imbalance แข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เรียนเมื่อวานนะคะ ก็จะเข้าใจว่าทำไมโซนนี้เราถึงสามารถที่จะเข้าเทรดได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะทุกคน นอกจากมี demand แล้ว เห็นไหมว่ามีแนวรับที่สำคัญด้วย มีราคานัยยะ 1970 ด้วยนะคะ ตอนที่ราคามันลงมาเนี่ย เห็นแล้วนะคะ เมื่อเช้านี่คือกำลังไลฟ์นะคะ วางแผนเทรดทองให้นักเรียนอยู่นะคะ ในห้อง BUBI นะคะ พอราคาลงมาถึงกำลังวางแผนเลย ไลฟ์อยู่นี่แหละทุกคนนี่แหละ อันนี้คือแผนที่เราจะเข้าเทรดกันในวันนี้นะคะ ก็ส่งสัญญาณกลางไลฟ์เลยนะคะ นักเรียนก็จะรู้กันดีนะคะ นักเรียนเนี่ยก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ทำไมโค้ชฟิล์มถึงส่งสัญญาณตรงนั้น เพราะว่าเราพาวางแผนกันมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เข้าใจแบบละเอียดยิบด้วยนะ แล้วก็ไม่มีความกดดันทุกคนคือรู้หมดว่าทำไมถึงเข้าตรงนี้ แล้วจุดที่เรายอมคือจุดไหน จุดที่เราจะไปทำกำไรคือจุดไหน นะคะ เวลาที่เข้าเทรดไปแล้วเนี่ย นักเรียนจะไม่มีความกลัว ไม่มีความกังวล โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้แบบนี้นะคะ ก็ต้องมาเป็นนักเรียนกับเรานะคะ จะได้รู้แบบลึกซึ้งแล้วก็ละเอียดมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังสามารถที่จะวางแผนเทรดได้เองด้วย นักเรียนหลายๆคนบอกว่าเนี่ยดูโค้ชฟิล์มวางแผนทุกวันนะ เดี๋ยวเนี้ยวางแผนได้เหมือนโค้ชเลย สุดยอด อันนั้นคือสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดนะคะ คือทุกคนสามารถที่จะวางแผนเทรดได้เอง ตัดสินใจเข้าเทรดได้เอง แล้วก็ทำกำไรอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืน โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทำไมถึงให้เข้าเทรดตรงนี้ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันมี demand นะคะคำตอบแรกง่ายๆเลย เวลาเราดูเทรนด์ใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้นอะถ้าเกิดว่าใครยังสงสัยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อน เมื่อวานเนี่ยราคามันย่อใช่ไหม มันชน supply แล้วมันย่อ ทีนี้หลายๆคนก็ กังวลแล้วว่า เฮ้ย มันย่อมาขนาดเนี้ย เรายัง buy ได้อยู่ไหม นะคะคำตอบนะคะฟิล์มจะให้ทุกคนลองคิดตาม ดูก่อนใน time frame 4 ชั่วโมง คำถามที่ว่ายัง buy ได้อยู่ไหม ต้องย้อนกลับมาว่าตอนนี้เป็นเทรนด์อะไรคะ ทุกคนลองดูนะคะ ใน time frame 4 ชั่วโมงเป็นเทรนด์อะไรคะ ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่เลย ถูกต้องไหมคะ ยังไม่มีอะไรบอกเลยว่ามันเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาลง มันไม่ได้ทำ swing high swing low ต่ำลงนี่นะใช่ปะมันแค่ย่อลงมาเฉยๆ และย่อมาถึง demand ด้วยทำไมเราจะไม่ buy ล่ะคะ โอเค เทรนด์ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้น ย่อมาถึง demand แล้ว มีสัญญาณกลับตัว อ้าว buy สิครับรออะไร โอเคไหมคะ นี่ทุกคน ทุกคนลองดูนะคะ เทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้น และ swing low ล่าสุดใน time frame 4 ชั่วโมง คือสวิงนี้ โอเค คือสวิงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าราคาไม่ได้ทำ high low ต่ำลง กลับเป็นขาลงแบบนี้ หรือถ้าราคายังไม่หลุด swing low ล่าสุดที่ 1960 เราจะยังคง buy อยู่ค่ะ เข้าใจไหม นะคะ โอเคนะ ทีนี้ได้แล้ว โอเค เรายัง buy อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจุดที่เราจะสามารถ buy ได้ ก็ง่ายๆ มองหา demand กับแนวรับค่ะ พอมาใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เมื่อกี้พาดูและเห็นและตรงนี้มี demand และราคาลงมาถึงโซน เช็คสัญญาณการ confirm เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าใครเช็คสัญญาณการ confirm ไม่เป็นนะคะ ทุกคน มีอีกหนึ่งเทคนิคที่จะช่วยทุกคนได้ฟิล์มจะพาไปดูใน time frame 15 นาทีนะคะ ใครที่ได้เรียนเทคนิคเทรดทอง 2022 นะคะ ก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันคือพฤติกรรมอะไร ถ้าใครยังไม่เห็น เดี๋ยวจะทำให้เห็น <laughs> ใครยังไม่เห็นคะ คือพฤติกรรมอะไรเนี่ย อย่างสวยเลย เห็นไหมคะ จึ๊บ จึ๊บ อะไรคะ ย้ำ high ไง ราคาเป็นพฤติกรรมทองย้ำ high วิ่งเข้าหาโซน แล้ววิ่งเข้าหาโซนไม่พอตรงนี้มีราคานัยยะด้วย หมายความว่าวิ่งเข้าหาโซนเนี่ยเราเข้าเทรดได้เลย ก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงให้ buy ตั้งแต่ 1974 ใช่ไหมคะ buy ได้ตั้งแต่ 1974 เลย ถ้าลงมาอีกถึง 1970 อ้าว มาเจอราคานัยยะก็ยัง buy ได้ อันนี้คือกรอบที่เราเทรด buy ตามสัญญาณ ใน Telegram วันนี้ โอเคนะคะทุกคน get และเห็นไหมว่าราคาเนี่ยลงมาแตะแล้วก็พุ่งสวยๆเลย TP กันไปเรียบร้อยนะคะ บวกกันไป 700 จุดแล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ เทรดยังไงต่อดีนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าราคามันติดอยู่ที่แนวต้านใช่ไหมทุกคน ตอนนี้นะ ราคาเนี่ยขึ้นมาถึงแนวต้าน 1980 แล้วยังไม่สามารถที่จะขึ้นยืนเหนือได้ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้แบบนี้ค่ะ ความเป็นไปได้ที่1นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ย เฮ้ย หลายๆคนที่เรียนมานะคะ ก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ย ตอนนี้มันทำ pattern ที่เรียกว่า QM Quasimodo Pattern นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ขอตีจากตรงนี้นะคะ มานี่ เห็นไหม นี่ทำสวิงมานี่ แล้วล่าสุดเนี่ยทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราได้ QM แน่นอนแถวๆนี้แหละ เพราะฉะนั้นจุด QM เนี้ยจะเป็นแผนที่1นะคะ ราคามีโอกาสที่จะย่อกลับลงมาถึง QM นะคะ ที่ค่า Fibo 61.8 ถึง 78.6 นะคะ ราคาก็อยู่แถวๆ 1975 นั่นเองนะคะ ถ้าย่อมาตรงนี้แล้วไม่หลุด QM มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเลย โอเค อันนี้คือแผนที่ 1 ส่วนแผนที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทะลุ QM ลงมา ถ้าทะลุ QM ลงมาเราจะมารอรับอีกทีหนึ่งที่ 1970 ค่ะ ทันไหม เราจะมารอรับอีกทีที่ 1970 นะคะ ถ้าราคาไม่หลุด ถ้าราคายืน 1970 ได้ มีโอกาสที่จะไปต่อเช่นเดียวกัน โอเค ก็จะเป็นตามภาพนี้ ได้แล้วนะคะ 2 แผน แผน buy นะคะ ถ้าไม่หลุด QM ไปต่อเลย แต่ถ้าหลุด QM ลงมา รอดูอีกทีหนึ่งที่ 1970 ยังคง buy ได้อยู่ โอเคนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อตามเทรนด์เดิม อีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีที่ 3 ถ้าราคาหลุดล่ะโค้ช ถ้าราคาหลุด 1970 จำที่พิมบอกตอนแรกได้ไหม ถ้าราคายังไม่ได้กลับเป็นขาลง ถ้าราคาย่อลงมาที่ 1960 เรายังคง buy ได้อยู่ค่ะ โอเค แต่การ buy ของเราอะฟิล์มจะให้ mindset แบบนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเรา buy ไปแล้ว ถึงเป้าทำไงคะ ปล่อยมันวิ่งไปเหรอ ไม่ พอถึงเป้าแล้ว เก็บกำไรก่อนสิคะ โอเค ไม่มีอะไรแน่นอนในตลาดนี้ ทุกคนต้องเข้าใจคำนี้นะคะ พอถึงเป้าเก็บกำไร ไอ้กำไรที่อยู่ในกระเป๋าที่อยู่ในพอร์ตเรา นั่นแหละ อันนั้นคือของจริง อันนั้นคือแน่นอน ถ้าเรายังปล่อยมันวิ่งไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมันจะลง ไม่เก็บกำไร อันนั้นยังไม่ใช่กำไรที่แท้จริง โอเคไหมคะ โอเคนะ หลายๆคนแบบโอ้ยพอแบบบวกเยอะๆแล้วแบบโลภ อยากได้อีก อยากได้อีก โอ้ยยังไม่พอ ยังไม่อยากเก็บกำไรเลย อยากไปต่อนะคะ แต่สุดท้ายมันอาจจะลงมาที่เดิม หรือมันอาจจะลงไปชน SL ก็ได้ ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นกำไรถึงเป้า เก็บ ถ้าอยากลองถือต่อ แนะนำเก็บกำไรส่วนใหญ่ 80% 90% ออก ที่เหลือกันทุน แล้วไอ้ไม้ที่กันทุนเนี่ย ถ้ามันลงมาชนต้องห้ามเสียดายด้วยนะ โอเค นะคะอ่ะทีนี้ทุกคนได้แล้วนะคะ แผน buy แผน sell ล่ะคะ มีไหม แผน sell ตอนนี้แถวแถวนี้ยังไม่มีนะคะ แถวแถวนี้ยังไม่มี เพราะว่า 1980 เนี่ยถามว่าน่า sell ไหม มันก็ไม่ได้น่า sell ขนาดนั้น มันไม่ได้มี supply zone ที่สวยงามที่ 1980 มันเป็นแค่แนวต้านเฉยๆนะคะ ถ้าถามว่าจุดไหนน่า sell นะคะ เดี๋ยวพามาดู อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เราจะเจอ QM ที่เป็นขาลง โอเค เราจะเจอ QM ที่เป็นขาลง เดี๋ยวลองกาง Fibo ดู สมมุตินะ สมมุติถ้าราคาม้วนตัวตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ กางดูค่ะว่า QM ขาลงเนี่ย มันจะไปอยู่แถวแถวราคาที่เท่าไหร่ QM ขาลงเนี่ยอ๋อมันจะอยู่แถวๆนี้ เห็นไหมซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งคือ 1990 ถ้าจะ sell ฟิล์มแนะนำตรงนี้มากกว่า 80 นี่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ถ้าจะ sell นะ 1990 น่าสนใจกว่าค่ะ โอเค หรืออีกจุดหนึ่งนะคะที่น่า sell อ่ะพามาดู 4 ชั่วโมง ถ้า 4 ชั่วโมงขึ้นต่อ ฟังดีๆ ถ้า 4 ชั่วโมงขึ้นต่อนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะเป็นแบบนี้ IQM เนี่ยที่ตีไว้ให้เนี่ย 1990 เนี่ยก็เป็นการเทรด sell สั้นๆนะคะ ไม่ได้แบบโอ้โห sell กะถือยาวลงไปแบบนี้ ไม่ เพราะยังไม่มีอะไรบ่งบอกใช่ไหมว่าจะเป็นขาลง มีโอกาสที่จะย่อแล้วไปต่อแบบนี้นะสำหรับ QM นะคะ เทรด sell ยังสวนเทรนอยู่ลดความเสี่ยงกันด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะย่อแล้วไปต่อ เพราะฉะนั้นถ้าราคาขึ้นทำ new high มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาถึง 2,500 โอเค ตัวเลขมหัศจรรย์นะคะ ขอบโซนสุดท้ายนะคะของ Supply Day นะคะ 2,500 ถึง 2,010 มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาถึง และอาจจะย่อได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะ sell รอตรงนู้นเลยนะคะ 2,500 ถึง 2,010 แล้วก็โซน QM ที่ 1990 เป็นการเทรด sell สั้นๆ โอเค เคลียร์นะคะสำหรับแผนวันนี้ โอเค อ่ะ ยังไม่ได้พาทุกคนดู time frame ใหญ่เลยอะนะคะ อยากพาทุกคนมาดูลักษณะของแท่งเทียนเมื่อวานนิดนึงนะคะ พามาดูลักษณะแท่งเทียนของเมื่อวานนิดนึง แท่งเทียน time frame day เนี่ยสำคัญมาก เป็นอะไรที่เราจะต้องดูในทุกๆวัน แล้วก็ต้องอธิบาย ต้องเข้าใจพฤติกรรมของแท่งเทียนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราดูเฉยๆนะคะ แท่งเทียนเนี่ยมีประโยชน์มากนะทุกคนอ่ะทุกคนลองดูว่าแท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยปิดลักษณะแบบเนี้ย ถามว่ามันเข้าเงื่อนไขของการเป็นแท่งเทียนกลับตัวหรือเปล่า ข้อ 1ทำ high สูงกว่า high แท่งก่อนหน้า ใช่ ราคาปิดต่ำกว่าราคาสูงสุดของเมื่อวาน ใช่ อ้าว แสดงว่าเข้าเงื่อนไขของการเป็นแท่งเทียนกลับตัว แต่ฟินจะบอกอย่างนี้ว่ามันยังไม่ได้ชัวร์ 100% นะคะ เราจะเห็นว่าแท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยโอเค ปิดยืน 1980 ไม่ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลง แต่ถ้าจะ confirm เราต้องรอดูแท่งวันนี้อีกวันหนึ่งว่า แท่งเทียนของวันนี้จะปิดยังไง จะปิดใต้ 1980 แล้วปิดแดงด้วยหรือเปล่า ถ้าปิดแดงแล้วปิดใต้ 1980 ด้วยนะคะ พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะย่อต่อ โอเค มีโอกาสดูทำนายได้ถึงพรุ่งนี้เลยนะคะ แต่ถ้าแท่งเทียนวันนี้ปิดเขียวแล้วปิดยืน 1980 ได้ จุดเนี้ยจะไม่ใช่แท่งเทียนกลับตัวแล้ว แต่มีโอกาสที่ราคาจะไปต่อ ทันนะคะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนเรื่องของแท่งเทียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะว่าพรุ่งนี้แท่งเทียนจะปิดยังไง โอเคนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แผนเทรดทองก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ ในการวางแผนแล้วก็หาจุดเข้าเทรดกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ TP กันไป 1 รอบแล้วใช่ไหมคะ รอบเย็นเนี่ยอาจจะได้เทรดกันอีกสักรอบนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีสัญญาณตรงไหนที่ confirm สามารถเทรดได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ส่งให้แน่นอนนะคะใน Bravo Telegram โอเคนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ วันนี้เรามี coaching 7 วันปั้นเทรดเดอร์ Day 2 แล้วนะคะ วันที่ 2 แล้วเข้มข้นมากนะคะ หลายๆคนบอกว่าโค้ชกอล์ฟแบบสอนละเอียดมากนะคะ สอนดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ รีบทักแอดมินเลยค่ะ ตอนนี้ยังทันอยู่นะคะ เพิ่ง Day 2 นะคะ เราเรียนอีก 7 วัน เราเรียนด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 7 วันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ ไอ้ส่วนวันที่เรียนไปแล้วก็สามารถเรียนย้อนได้เช่นเดียวกันนะคะ เห็นว่าในกลุ่มเนี่ยมีการส่งการบ้านด้วยนะคะ โอ้โห เข้มข้นมากนะคะ อันนี้เรียนฟรีนะคะ ไม่ได้เสียตังค์ นะคะ เข้มข้นมากเหมือนนักเรียนในคอร์สเลยนะคะ มีส่งการบ้านด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใคร ปักหลักแล้วนะคะ ใครตอกเสาเข็มแล้วว่าฉันจะต้องสำเร็จ ในการเทรดให้ได้ คุณจะต้องเข้ามาเรียนรู้ โอเคนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันที่ 23 เมษายนนี้นะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ในงาน Trader Fair นะคะ ลงทะเบียนใส่นามสกุลเป็น Bravo นะคะ อาจารย์เต้ยมีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ แจกทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ในเดือนหน้าวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ เทรดสดค่ะนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่า ตอนนี้พิมไม่แน่ใจนะคะ ลองทักถามแอดมินดูนะคะ ฝากเงินนะคะ ฝากเงินใหม่นะคะ 1,000 เหรียญ ก่อนหน้านี้จะมีโปรโมชั่นก็คือ 500 เหรียญเนาะ ตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะ ทักถามแอดมินดูนะคะ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ รีบเลยนะคะ ไปเจอกันนะคะ วันที่ 11 พฤษภาคม เทรดสดกับ Bravo Team นะคะ ทุกคนเจอทีมโค้ชทุกคนเลยนะคะ ไปรับพลังงานดีๆ ไปรับความรู้ดีๆ mindset ดีๆ แล้วก็ถ้ามีจังหวะเราก็จะกดเทรดไปพร้อมๆกันทำกำไรไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ